สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ แม่ดาจะพา เอฟ ซี ไปหาเห็ดนะคะ เก็บเห็ดเนาะ เดี๋ยวเราเดินผ่านไปทางนี้นะคะ เดินผ่านไปทางนี้ก็เห็นดอกไม้สวยงามค่ะ หญ้าก็เขียวขจีนะคะ ป่ะ เราจะไปดูเห็ดผึ้งตรงนี้นะคะ ที่มันเคยออกนะคะ อากาศร้อนอบอ้าว อ้าว เห็ดผึ้งไม่ออกเลย ไม่มีสักดอก เดี๋ยวเราลองเดินไปดูเห็ดเพาะเห็ดละโงกทางโน้นนะคะ โอ้ ดอกไม้สวยแท้ เดินผ่านมาทางนี้เห็นเจอเห็ดอะไร โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย พาดคิดว่าเห็ดปวก แม่ดาก็คิดว่าเห็ดปวกเห็ดโคน นี่ มันเหมือนเห็ดปวกจริงๆนะคะ โอ้โห นี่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  อันนี้ก็ดอกหนึ่ง โอ้ มันเหมือนเห็ดโคนจังเลย อันนี้ก็ดอกหนึ่งนี่ โอ้โห โอ้โห ทางโน้นก็เยอะนะคะ โอ้โห อันนี้มันคือเห็ดอะไร ป๊าด โอ้โห โอ้โห เห็ดอะไร เห็ดอะไร ป๊าด ทำไมมันออกเยอะขนาดนี้ มันคือเห็ดอะไรเนี่ย โอ้ สาธุ สาธุ เห็ดอะไรเนาะ นี่มันเหมือนเห็ด เหมือนเห็ดโคนจังเลยนะคะ เหมือนเห็ดปวกจังเลย ป๊าด ไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้ย สวยนะ เอฟ ซี นี่ สวยๆ เหมือนจะกินได้นะเนี่ย เต็มเลย ป๊าด ดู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  นี่นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังออกเลยนะคะนี่ เต็มไปหมดเลย ป๊าด มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มีแต่จุ่มงามๆ อุ้ย อากาศร้อนอบอ้าวเนาะ เอฟ ซี เนาะ อากาศร้อนอบอ้าวเห็ดก็เลยออกเยอะนะคะ ไปดูต้นนี้นะคะ เห็ดเพาะเห็ดละโงกนะคะ ออก ตอนที่เขาปลูกมันนะ ตอนปีแรกที่เรามาเนาะ ปีแรกที่เรามานะ เห็ดเพาะเห็ดละโงกนะคะ ออกแถวนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้มันจะออกหรือเปล่าเนาะ นี่เห็ด เห็ดเพาะนะคะ อุ้ยดินแตกแล้วนี่ ดินแตกหรือเปล่านี่เห็ดเพาะหรือเปล่านี่ ดินแตกๆนี่ ต้องขุดลงไปนะนี่ดินแตกแบบนี้นะ โอ้ยไม่ได้เอาซ้อนมาเนาะ ไม่ได้เอาซ้อนมาควัด ควัดลงไปแล้วเจอนะเนี่ย โอ้ย ยังไม่เห็นมีเลย อุ้ยนี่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  เอ้า โอ้ยมันจนแห้งเลยนะ เอฟ ซี มันออกแล้วมันจนแห้ง นี่ โอ้ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันออกอีกรอบหน้าเนาะ นี่มันจน แก่แล้วอะฝังดินไว้ มันจึงดินแข็งเกินไปหรือเปล่า ดินมันแข็งเกินไปหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยนี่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 อีกดอกนึง โอ้ นี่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  ดินแตกนี่หรือเปล่า โอ้ยเนาะ เอาเอาโอ้โหย มันยังนั่นอยู่ มันยัง เสือรามกำลังเดินอยู่ เดี๋ยวฝังไว้ก่อนฝังไว้ก่อน ฝังไว้ก่อนเสือรามกำลังเดินอยู่ อย่าเพิ่งทำมันอย่าเพิ่งไปขุด เดี๋ยวฝนอีกรอบหน้าเนาะ ฝนตกอีกรอบหน้านะเห็ดเพาะมันจะเกิด ลองเดินเข้าป่าหาเห็ดดูสิ โอ้ยเจอต้นกระเดือ ต้นกระเดือที่กำลังขึ้นเนาะ นางลอกนางลาย มีหอยหรือเปล่า ป่าเพกเนาะ ไม่เจอเห็ดเลย น่าจะเจอเห็ดสักหน่อย ไม่เจอเลย เห็ดอะไรก็ไม่เจอ โอ้ยเห็นขาวๆคิดว่าเห็ด ที่ไหนได้เปลือกหอย ไปหาเห็ดในป่านะคะ ไม่เจอสักกระดอกเดียวนะคะเนาะ ไม่เจอสักกระดอกเดียว มาดูเห็ดป้านะคะ ว่าบานหรือยังนะคะ โอ้ยร้อนอบอ้าวแบบนี้นะคะ อีกหน่อยก็ ร้อนอบอ้าวแบบนี้นะคะ อีกหน่อยก็บานแล้วนะคะ นี่เริ่มบานแล้วมันบานเร็วนะ เห็ดละโงกนะ มันออกแค่ มันออกแค่แป๊บเดียวนะคะ มันก็บานแล้วเนาะ ออกแค่แป๊บเดียวมันก็บานแล้ว เอาก้อนหินออกก่อนเด้อ เพราะว่าก้อนหินมันจะ มันจะทำให้เห็ดไม่สวยนะ นี่ นี่ โดน โดนขอนไม้ทับมันเนาะ มันก็เริ่มจะไม่สวยแล้วล่ะ โอ้ เห็ดเพาะกองกับหุ้นอยู่เนาะ นี่ ดอกนี้นะ มันเริ่มจะ เริ่มจะเน่านะ ถ้า ถ้ามาขอนไม้ทับมันนะ ถ้าขอนไม้ไม่ทับมันก็จะงามนะ ถ้าเราไปหาในป่านะ แม่ดาไปเจอป่าหนึ่งป่าหนึ่งนะ ใหญ่มากนะคะ ออกขาวเต็ม ตอนที่แม่ดาไปเก็บที่โคกแมงครับนั่นนะ พี่ชายบอกว่ามองไปนะ มีแต่เหลืองอลามงามตาแบบนี้เลย มีแต่เหลืองแบบ งามๆนะ พี่สาวก็จะบอกว่าพอหรือยัง แม่ดาก็บอกว่ายัง พี่ชายก็จะพาเก็บไปเรื่อยๆ อุ้ยอันนี้มัน อันนี้มันเน่าเนาะ พี่ชายก็จะบอกว่าพอหรือยัง ยังนะคะ เออ เดี๋ยวเราไปดูโคนทางนู้นนะคะ โคนเห็ดเผาะเนาะ เดี๋ยวมาดูโคนนี้นะ ออกหรือเปล่า ถ้ามันมีป่าเพกนะมันก็จะออกนะ มีป่าเพกกอเพกมันก็จะออกนะ เอฟ ซี โอ้ดินแห้งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ดินแห้งแล้ว เราต้องรดน้ำแล้วเนาะ โอ้ย นี่แหละถ้ามันจะออกนะ ถ้ามันจะออกมันก็จะ ก็จะออก แต่ว่ามันไม่ออกเลยเนาะ แต่ว่าต้นดอกไม้นะเยอะมากเลยนะนี่ ต้นดอกไม้เยอะมาก ออกเยอะ มันไม่ออก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ